ท่านผู้ชมที่อยากจะเดินทางมาไหว้ที่เทพเจ้าหวังต้าเซียนที่นี้นะครับถ้าหากว่าเดินทางมาเองนะครับก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินครับสายสีเขียวนะครับดูป้ายเขียนว่าหวังต้าเซียนนะครับแล้วก็มาออกที่ทางออก บี สอง ครับผมเดี๋ยวเราซื้ออะไรเข้าไปสักการะบูชาท่านเทพเจ้าหวังต้าเซียนแล้วก็มี gift shop มากมายซึ่งคนไทยมักจะชอบมาช้อปปิ้งที่นี่ด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลของหวังต้าเซียนแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้กัน ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพอดีตของหวังต้าเซียนนะครับที่วัดหวังต้าเซียนสร้างขึ้นใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนามาทีละขั้นทีละขั้นเรียกว่านับสิบปีเลยนะครับครับปัจจุบันนี้ครับได้บูรณะเกือบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นวัดอีกหนึ่งวัดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่นับถือของคนฮ่องกงเป็นอย่างมากครับที่สำคัญครับจะมีเห็นรูปนี้เป็นรูปกระบอกเซียมซีนะครับซึ่งคนที่นี่ครับคนฮ่องกงและคนต่างชาติที่เดินทางมากราบไหว้เทพเจ้าองค์นี้ครับขึ้นชื่อมากที่สุดก็คือเรื่องการเสี่ยงเซียมซี เซียมซีที่นี่แม่นจริงๆเลยครับ